สองครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรานักแสดงจากซีรีส์เรื่อง
ลางสังหรณ์
ลางสังหรณ์กันจะมีแฟนมี เป็นไงบ้างการเตรียมการในวันนี้ อ่ะพูดถึงวันนี้ก่อน
วันนี้ใช่ไหมครับโอ้โหเอาจริงพวกเราตั้งแต่
การในวันนี้
พูดว่าจะมีแฟนมีตพวกเราดีใจมาก นี่เป็นครั้งแรกของพวกเราแล้วไม่คิดว่าเราจะได้มีแฟนมีตเป็นของพวกเราเองนะ แล้วแบบตื่นเต้นมากๆ วันนี้แค่เป็นออเดิร์ฟเฉยๆในการถ่ายเราชูเฉยๆยังไง
วันนี้มาทำอะไรกัน
ไม่ทำอะไรกัน
มาถ่ายถ่ายสำหรับตัวโปรโมทครับผมก็มาในคอนเซปต์
อืม
Lost in the Jungle ทุกคนก็จะเห็น
นี
อ่าเข้าปาก
่
ว่าข้างหลังอ้าวไม่มีแล้ว
เออ
หายไปแล้วทุกคน
เอสดูไว้
ก็จะมีแบบพวกเต็นท์แคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
Lost in the Jungle เนี่ยก็คือเราจะพาทุกคนนะ
อืม
ยังไงพี่
เข้าไปสนุกในป่าของพวกเรา
เฮ้ย อืม
ไป enjoy กับโชว์ต่างๆของพวกเราที่พวกเราได้จัดเตรียมกันบอกได้เลยว่าเข้มข้นมากๆเพราะเห็นแค่
ใช่
list เพลงแล้ว โอ้โหทุกคน
list เพลงอีกแล้ว
น่าจะไม่ได้ออกมาแน่
แล้ว list โชว์ที่เราต้องโชว์กันอีกเพราะดูจากดูจากตารางที่พวกเราซ้อมแล้วเนี่ยก็บอกเลยว่าแน่นมากเพราะ
list โชว์อีก ใช่
อ่
ว่าเตรียม
อ่า
า
จัดเต็มทั้งโชว์ทั้งทุกอย่างพร้อมให้ทุกคนได้ดูแน่นอน
ทั้งเดือนมีนา
เรียกได้ว่า ถูกเรียกได้ว่าจัดเต็มพร้อมพา
อืม
ใช่
ทุกคนหลงป่าไปด้วยกันนะ
อ่าแต่แต่ก็ยังออกมาพร้อมกันนะพวกเราก็จะเป็น
อ่า
เออ
คนที่จะพาทุกคนเนี่ยออกมาจากป่านั่นเอง
หรือทุกคนออกมาพวกเราก็ยังสนุกต่อ
อ่า
อ่ะ อืมอืมมันสอดคล้องกันอยู่แล้วครับ รวมถึงโชว์ต่างๆอะไรต่างๆก็จะมีลูกเล่นอะไรที่แบบมันสอดคล้องเกี่ยวกับคอนเซปต์ที่พวกเราได้คิดโชว์กันแต่ละคนขึ้นมา
ใครพลาดครั้งที่แล้วนะ งานครั้งที่แล้วใครพลาดรู้นะหลายคนพลาด
อืม
งานนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ สนุกกว่าเดิมเป็นร้อยเท่าเลยบอกเลย
เพราะว่ามีโชว์กลุ่มก็มีโชว์
ใช่
เออ
คู่ก็มีมีโชว์เดี่ยวอีกถือว่าครบเลย
โอ้
มีแน่นอนครับ
มีแน่นอนครับโชว์เซอร์ไพรส์
ใช่
โชว์เซอร์ไพรส์นะครับโชว์เซอร์ไพรส์มีครับ
พูดครับ
มีครับ
หมายถึงว่าเซอร์ไพรส์ความพิเศษอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห
อ๋อ
อย่านับเลยครับโชว์เซอร์ไพรส์อ่ะ มันมันโอ้โหมันจริงใช่
มันเซอร์ไพรส์ ใช่ ถูกต้อง
อืม
ก็ไม่แน่
ก็ไม่แน่ ก็ไม่แน่ ttack อาจจะมุดดินขึ้นมาก็ไม่แน่
เออ
แล้ว ttack อ่ะนิดไหนเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ซื้อซื้อ ttack ซื้อซื้อมุดดินขึ้นมาเลยนะ
เอาไหมเอาไหมมุดดินขึ้นมาเลยไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเหรอ ไม่ซื้อไม่ซื้อไม่เอา
ถ้าอยากจริงของงานก็เห็นแต่ว่าจะเป็นเนี่ย Lost in the Jungle อะไรเงี้ย
ก็มีการคุยคุยกันครับผมมีการคุยคุยกันระหว่างแบบว่าพวกเราเองกับทาง
ใช่
Idol Factory นะครับ
อืม
เราก็เลยได้สรุปมาเป็น Lost in the Jungle นั่นเองใช่
คือเหมือนว่าเรื่องราวของลางสังหรณ์ของพวกเรามันคือการประจนภัยไปเจอสืบสวนสอบสวนต่างๆ
อืม
หรือไปเจอในที่ต่างๆ เรื่องลึกลับต่างๆเนาะก็อยากให้เดินทาง
อืม
ไปกับพวกเราด้วยพวกเราก็เลยแบบว่าพาทุกคนไปผจญภัย
อื
ไปเจอ station อะไรต่างๆเนี่ยต้องรอดูว่ามันจะสอดคล้องกับซีรีส์ของเราไหม
ม ใช่
ใช่เผื่อใครยัง
อืม
move on จากซีรีส์ไม่ได้ก็ยังจะ relate กันอยู่หรือเปล่า
อ่า
เรียกได้ว่า fan meeting คือดีไปกับซีรีส์
ถูกต้องครับ
แน่นอน
ไม่ให้ทุกคนไปไหนแน่นอน
เดี๋ยวเฮงจะแปลงร่างเป็นพญานาค
เอา
อ่า
ก็ไม่แน่
อีกแล้ว
กำลังจะถาม จะถามพญานาคกับคุณจะมายังไงครับ
โอ้ยโหสลิงมาแล้วมั้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ก็ไม่แน่ก็ไม่แน่
ก็ไม่แน่ แต่มุดดินให้ ttack คนเดียวก็พอ
มุดดินแน่นอน
อ่า
มุดดินแน่นอน
ไม่ต้อง
พูดดินไหม
ได้
เอ
เออเอา
พูดแล้วนะ
อ
พูดแล้วนะออกสื่อแล้วนะ
เฮ้ย
ถามว่าในฮอมีดินให้มุดไหมแค่นั้น
เดี๋ยว
อ๋อ
แหละ เอาดิ
ทำกองดินได้ทำกองดินได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำได้
ขอแค่ ttack
จะโผล่มา
หมด
พูดอ่ะขอแค่ ttack พูด
สร้างได้หมด
เออ
เออ
เอาเถอะ ได้
นั่นแสดงว่าใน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  fan meet มันมีความเสื่อมไว้อะไรก็ไว้เยอะมากเพราะมันเรื่องของความมีความใช่
เยอะมาก
โชว์เราจัดเต็มครับ
มันจะ มันจะพาทุกคนตามธีมนะครับ Lost in the Jungle ทุกคนต้องไปหลบป่าพวกเราก่อนแล้วเดี๋ยวพวกเราเนี่ย
อื ม
จะเป็นคนพาออกเอง
ใช
อ่า
่
มีการเตรียมตัวกันยังไงครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันทั้งร้องทั้งเต้นทั้งโชว์ทั้งอะไรต่ออะไรอาจจะติดการละครผสมเข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ใช่ครับคือเอาจริงพวกเราได้เคาะสนิมกันตั้งแต่โชว์คอนก่อนหน้านี้แล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้พวกเราเครื่องร้อนมากๆพร้อมที่จะแบบโชว์เต้นโชว์ร้องโชว์
อืม
performance ให้ทุกคนได้ดูกับงานนี้แบบจัดเต็มแน่นอนครับ
อืม ทั้งหมดเจ็ดคนอ่ะ
ระหว่างโชว์เต้นโชว์ร้องอันหนักใจอันไหนมากกว่ากัน
มุดดิน
ไม่ดี
เราจะพาทุกคนไปมุดดินกันนะครับ เพื่อหาทางออกไง อ๋อ หาทางออกไงใช่
เรียกว่าเออเราจะ
เออ
เออเรียกว่ามีหลายโชว์ที่อยากจะ represent ความเป็นตัวเราความ
อืม
represent ความเป็นแบบว่าในเรื่องซีรีส์ของเราด้วยมีหลายโชว์มากมายเลยครับที่เขียนกันก็อยากให้รอดูดีกว่าคือ
อืม
อยากที่ผมเยอะเดี๋ยวผมหลุด
เออ
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดโอเคครับ
ดูดีแล้ว
เหมือนเบสมีอะไรจะอธิบายอยากจะบอกเหมือนเบสมีอะไรอยากจะบอก
ฮะ อ๋อมันก็เจ็ดคนน่ะมีทั้งโชว์กลุ่มโชว์คู่โชว์เดี่ยวมันมันอัดแน่นมากๆสำหรับแบบทั้งวันนั้นทั้งตลอดระยะเวลาที่ทุกคนอยู่ในฮอลล์แบบว่าน่าจะได้รับความเพลิดเพลินสนุกจนแบบถ้าใครไม่อยากออกจากป่านั้นน่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราออกมาก่อนเองแล้วกัน
ด้วยการ
ไม่ออกมาด้วยกันเพราะว่าเรามีคนนี้ไงนำทางเขาเขาเป็นคนเออนำร่องขุดให้แล้วไง
น้ำหลงก่อน
ใช่คือใครตาม ttack ก็ตามใครตามเบฟก็ตาม แต่เราไม่ตาม
แต่
ttack แน่นอน
แต่ว่าถ้าถ้าตามบิลลี่กับเบฟ เฮงนี่ต้องไปตามที่ญี่ปุ่นนะ
อ๋
เป็นยังไง
เออ
อ
พวกเราไปต่อที่ญี่ปุ่นนะ
ใช่
The Sign Fan Meeting ที่ญี่ปุ่นกันต่อนะ
ใช่ครับพิเศษมากๆเนาะ
อ่าใช่ครับไปกันวันที่เจ็ดเลยต่อจากคอนเลย
อ่า โหเดือดเลย
ตามไป
ในแฟนนี้ก็มี special episode
อ๋อ
ที่อะไร special episode
สำหรับคนที่พลาดเนาะไม่เป็นไรครั้งนี้ เราเอามาให้ได้ดูกันแน่นอนเรียกว่าเป็นเป็นเซอร์ไพรส์ดีกว่าหลังจากที่ประกาศไป line up ตารางต่างๆนะครับมี special episode นั้นก็คือพี่ๆชาว X ก็คือแบบโอ้โห ทำ Idol Fac เนี่ยเอากำไรจากไหน เออ ไม่เป็นไรเราอยากให้ดูครับทุกคน เราอยากให้ดูจริง
ยังติดค้างจากเอ่อ end credit ตอนที่ดูที่สยามภาวลัยตอนนั้นใช่ไหม ตอนนั้นที่มีบอสเซนเราออกมาเนาะเป็นที่สรุปอันนั้นแค่น้ำจิ้มครับ เดี๋ยวความ special มันมีแน่นอนครับ กับหน่วย Idol Factory ของพวกเรา แล้วก็การสืบสวนสอบสวนคดีต่างๆ รวมถึงจะต้อง ซี จี ต้องมีแน่นอนอยู่แล้วลางสังหรณ์การต่อสู้คิวบู๊แอคชั่น ซี จี จัดเต็มให้ทุกคนได้จุใจแน่นอนครับกับ Special อี พี
ๆอืม
ที่พูดถึงต้องพูดถึงกันได้วันนี้คือ costume กันวันนี้ก็มาให้หยิบกันแล้ววันนี้ที่ใจหน่อย
นิดๆหน่อย
costume จะเป็นยังไงครับ
Costume
ๆอันนี้เป็นว่าลุคนั้นไม่รู้ว่าจะเป็นลุคจริง ๆ หรือเปล่า หรือจะเป็นแค่ลุคโปรโมทอันนี้ก็ต้องรอติดตามนะ
แต่จัดเต็มทุกด้านแน่นอน
ใช่
ด้านต้อง costume มันต้อง
ก็ไปสุดแน่นอน
แต่ละคนแต่ละสไตล์
โอ้ยเท่มากนะ แต่ละคนเขาจะมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรแบบเป็นแนวแบบแคมป์ด้วย เป็นแนวผจญภัยด้วยเหมือนแบบว่าได้ไปลุยป่าต่างๆอย่างเงี้ยแบบว่า เราที่เราถ่ายกันเป็นมีพ็อปมีนู่นมีนี่มันแบบ feel มัน feel ได้นะแล้วพี่เปิดเพลงโอ้โห แนวผจญภัยครับ บอกแล้วครับ จะพาทุกคนไปหลงป่า
อืม ภาพรวมเหมือนแบบเราไปเที่ยว festival กัน เออ ก็ดูถูกตีความออกมาอะไรอย่างงี้ ไม่ได้ โอ้โห ไปป่าไปปิ้งไก่นะ ไปป่าแบบ festival นะจ๊ะ
ไม่คุณเป็นไก่ใช่ไหม
เอาเอา
เอามีคนทะเลาะกันครับ
ปิ้งไก่เออ
มีคนทะเลาะกันเกิดขึ้น
ครับ
ตานะครับกับแฟนนี้มีกดบัตรกันบ้างที่เราไหนแค่ไหนเตรียมความพร้อมในขนาดไหน
ครับผม ได้ครับ ฝาก The Sign First Fan Meeting นะครับ Concept Lost in the Jungle นะครับ สามารถซื้อบัตรได้วันที่ สิบ นะครับผม
สิบมีนา
ใช่ครับผม แล้วก็มาเจอกับพวกเราในวันที่ หก เมษายนนะครับผม สามารถซื้อบัตรได้ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์นะครับ
เวลาสิบโมง
สิบโมง
บัตรราคา ห้าพันห้าร้อย บาท สี่พันห้าร้อย บาท สามพัน แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผม
เป็นเป็นยังไง
จุกจุใจ
จุก
จุใจจริงจัง
เยอะมาก เยอะมาก สามารถดูรายละเอียดต่างๆได้ทาง Idol Factory ครับ ตอนนี้ลงไว้เรียบร้อยแล้วทุกคนได้เห็นว่าจุใจแค่ไหนครับ
โอ้โห
ห้ามซ้
ห้ามซ้
ผมเริ่มเองครับ
เฮ้ย
ำฝั่งนู้นดิพี่
ำเพิ่งนะ
คนท้ายดิ ได้ครับ เอ้า
ก็
ใช่ไหม
คนแรก
ใช่คนแรกได้ก็บอกคนแรกเอาคนแรกเลย
ไปหลงป่า
เออโอ้โห
ทำห้ามซ้ำมา พญานาคครับ
ว้าว
โอ้ย
พญาครุฑดิ
ป๊าป๊าดุ
เอาดูอีกแล้วดูอีกแล้ว ไฟลุกแน่
หลงไม่ลืม
เฮ้ย
มุดดินกัน
เฮ้ยเจ้าว่าแล้วแล้วบอกไม่เอาตอนแรกบอกไม่เอาไม่ทำเห็นไหม
โอ้โห
เออ
ลืมไม่หลงครับ
โอ้ยลืมไม่ลงลืมไม่ลงเออ
ลืมไม่หลง
ลืมไม่หลง
ลืมไม่ลง
ลืมไม่ลง
เออ
สุดท้ายฝากด้วยครับ
เออแถมแถมให้ตับ
ครับผมจะแถมสอง
ไม่แถมแล้ว สวยงามแล้ว
ครับผม
ครับ
ถอยหลังถอยถอยถอยหน่อยได้ไหมครับพอยังไปดูดูพอแล้ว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 
เล่นเล่นเล่น
เออเออโอเค ใจเย็นสิ
ระบนนะระบน
ใครนี่วันนี้สารภาพ มีใครนิ่งสารภาพมา
เล่นได้เล่นได้
อ่ะขอภาพปกนะคะ หนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ ขอบคุณอันนี้เลยเหรอ หนึ่งสอง
ขออยู่ใน
อันนี้ค่ะ หนึ่งสองสาม ทุกคน
ทุกคนทำด้วยค่ะหนึ่งสองสาม ได้
เดี๋ยวขอภาพที่ต้อง ใส่แว่น ขอปก
เด็กถอยไปพี่หน่อยถอย โอเคพอ
ได้ขอบคุณนะนะแกต้องไปต่อนะคะ
ขอโทษที่เป็น
โอเคไหม
โอเค
ได้ค่ะไปไปก็คู่ค่ะ
โอเค โอเคนะลูก เดี๋ยวได้หน่อยหนึ่งสอง สาม โอเค โอเคทุกคนได้ครบแล้วนะ พี่ค่ะ ไม่ได้เป็นกับแม่ ขอบคุณ